ทัวร์ลงฉ่ำ คอนเทนต์ยั่วลิงคนพื้นที่เตือนสร้างนิสัยก้าวร้าวให้ลิง สองสาว TikTok งานเข้า เต้นยั่วลิงเขาสามมุขโดนกระโจนใส่กลางคลิป ดราม่าร้อนฉ่า ไร้จิตสำนึก ผู้เชี่ยวชาญเตือน อย่าหาทำ ข่าวเด่นวันนี้ โลกออนไลน์เดือดเมื่อคลิปวิดีโอความยาวไม่ถึงนาทีกลายเป็นชนวนดราม่าระดับประเทศ เมื่อสองสาวดาว TikTok ที่ตั้งใจมาทำคอนเทนต์เต้นสุดแซ่บบริเวณ เขาสามมุข จังหวัดชลบุรีกลับต้องเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันลิงกระโดดเข้าใส่กลางคลิป เหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นความฮาแบบไวรัลกลับกลายเป็นเรื่องราวที่ถูกวิจารณ์อย่างดุเดือดถึงความไม่เหมาะสมและเปิดประเด็นกว้างถึงการใช้พื้นที่ธรรมชาติเป็นเวทีโชว์ โดยไม่คำนึงถึงพฤติกรรมของสัตว์ป่าและความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ ลิงของขึ้น เต้นยั่วกันอยู่ดีๆกระโจนเข้าใส่ไม่ยั้ง จากคลิปต้นเรื่องสองสาวในชุดแฟชั่นสุดจี๊ดกำลังโชว์ลีลาเต้นสุดยั่วยวนใกล้ฝูงลิงแสมที่อาศัยอยู่บริเวณเขาสามมุข โดยมีเสียงหัวเราะและบรรยากาศที่ดูเหมือนเป็นเพียงคอนเทนต์สนุกๆสำหรับโลกออนไลน์ แต่แล้วเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อจู่ๆลิงตัวหนึ่งที่ดูจะจับจ้องมานาน ก็กระโจนใส่หนึ่งในหญิงสาวแบบไม่ให้ตั้งตัวทำเอาทั้งคู่วิ่งหนีกระเจิง เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้ากล้องและกลายเป็นไวรัลภายในไม่กี่ชั่วโมง ชาวเน็ตถล่มยับ ทำคอนเทนต์เกินเส้นลากธรรมชาติมาเล่นแบบนี้ไม่ตลก เสียงจากโลกโซเชียลไม่ได้นิ่งเฉยหลายคนออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อพฤติกรรมของสองสาวรายนี้ พร้อมตั้งคำถามถึง จิตสำนึก ของคนทำคอนเทนต์ที่นำสัตว์ป่ามาเป็นเครื่องมือเรียกยอดวิวคอมเมนต์จำนวนมากระบุว่าเป็นพฤติกรรมที่ขาดความรับผิดชอบและอาจส่งผลต่อพฤติกรรมของสัตว์ในระยะยาวเช่น จะเต้นอะไรก็เต้นได้แต่เต้นใกล้ลิงมันไม่ใช่เรื่องตลก ถ้าลิงกัดหรือทำร้ายคนเจ็บคงไม่ใช่แค่คนเต้นแต่คนอื่นที่ไปเที่ยวหลังจากนี้ก็ซวยไปด้วย แม่ค้าในพื้นที่เตือนเสียงแข็ง เคยเกิดเหตุแบบนี้มาแล้วอย่าคิดว่าเล่นๆ เสียงจากคนในพื้นที่ยิ่งตอกย้ำความรุนแรงของเหตุการณ์แม่ค้าขายอาหารลิงในบริเวณเขาสามมุขเปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่าเธอเคยเห็นพฤติกรรมคล้ายๆนี้มาแล้วหลายครั้งและทุกครั้งจบลงด้วยความวุ่นวาย ลิงมันฉลาด แต่มันก็มีสัญชาตญาณค่ะถ้าคนมาอย่ามาเต้นมาเล่นกับมัน มันอาจจะคิดว่าโดนยั่วยุหรือบางทีมันคิดว่าจะได้อาหารแล้วไม่ได้มันก็โกรธค่ะบางตัวถึงกับกัดหรือข่วนคนเลยนะคะไม่ใช่เรื่องขำเลยค่ะ แม่ค้ายังเตือนว่าหลังจากมีเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นสังเกตได้ว่าลิงบางตัวเริ่มแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวมากขึ้น ซึ่งอาจกระทบต่อภาพลักษณ์ของสถานที่ท่องเที่ยวและทำให้การท่องเที่ยวในพื้นที่ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่าชี้ชัดลิงไม่ใช่ของเล่นและไม่ควรกลายเป็น prop ในคอนเทนต์ ดอกเตอร์ชัดชัยศิริชัยนักชีววิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสัตว์ป่าให้ความเห็นว่า ลิงเป็นสัตว์สังคมมีลำดับชั้นมีพื้นที่หวงแหนและสามารถเรียนรู้พฤติกรรมจากมนุษย์ได้เร็วมาก การแสดงท่าทางยั่วยุแปลกประหลาดหรือเข้าใกล้โดยไม่มีจุดประสงค์ที่ชัดเจนอาจทำให้ลิงตีความว่าเป็นภัยคุกคามส่งผลให้เกิดพฤติกรรมป้องกันตัวหรือแม้แต่โจมตี นอกจากนี้ยังเตือนว่าหากลิงเริ่มเรียนรู้ว่าการเข้าใกล้คนจะได้อาหารหรือได้สิ่งของมันจะกลายเป็นพฤติกรรมถาวรที่เป็นอันตรายกับนักท่องเที่ยวในระยะยาว ทำความรู้จักเขาสามมุขพื้นที่ธรรมชาติที่กลายเป็นเวทีไวรัล เขาสามมุขเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในจังหวัดชลบุรีมีทั้งจุดชมวิวทะเลร้านอาหารและฝูงลิงแสมที่อยู่ประจำพื้นที่บางตัวคุ้นชินกับคนจนสามารถเดินเข้ามาใกล้ได้โดยไม่กลัวแต่การให้อาหารลิงหรือแหย่ลิงโดยไม่มีความรู้อาจทำให้เกิดพฤติกรรมเบี่ยงเบนเช่นลิงขโมยของลิงกัดคนหรือลิงไล่กระโจนใส่เด็กและผู้สูงอายุ ประเด็นนี้ได้จุดประกายให้ชาวเน็ตและคนในพื้นที่เริ่มตั้งคำถามว่า หน่วยงานท้องถิ่นเช่นอ บ หรือกรมอุทยานควรมีมาตรการคัดกรองการทำคอนเทนต์ในพื้นที่ธรรมชาติหรือไม่ ควรมีป้ายเตือนหรือโซนห้ามถ่ายทำในพื้นที่ที่มีสัตว์ป่าอยู่อย่างชัดเจนหรือไม่ หากเกิดเหตุร้ายใครควรเป็นผู้รับผิดชอบคนถ่ายคอนเทนต์หรือหน่วยงานที่ดูแลพื้นที่ ได้เวลามาฟังความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านกันดีกว่าว่าจะมีคอมเมนต์แบบไหนมาดูกัน คอมเมนต์แรกกล่าวว่าพอลิงสวบ ก็มาหาคนรับผิดชอบ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าอ้วนผมจอมซน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าอีกคนก็ขาด อีกคนก็เกิน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไม่มีที่เต้นเหรอสมควรแล้ว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถ้าวิ่งเร็วระวังหัวเข่าหักนะครับ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าสมน้ำหน้าค่ะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่านิสัยแย่พอๆกับรูปร่างเลยนะคะ คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าลิงมันไม่ถูกกับหมูกับกระปอมอยู่แล้วนี่ครับลิงมันไล่ มันก็ถูกแล้ว แต่จริงมันน่าจะกัดหมูกัดกระปอมกว่าให้เข็ดนะ ง่าวจริง คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าลิงคงรำคาญอยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าชีวิตนี้คงหาความสุขได้หรอกชอบดูแต่ดราม่าอะไรก็ดราม่าบอยสถาพรทองเขียว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคนเราหิวแสงขนาดนั้นเลยหรือ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพอโดนกัดก็โทษลิงอีกตามเคยลิงน่าจะวิ่งไล่จริงๆมีหัวทิ่มแน่นอนดูจากรูปร่างแล้ววิ่งไม่น่าจะไหว คอมเมนต์นี้กล่าวว่าลิงน่าจะกระโดดกัดสักทีวะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอายแทนลิง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าโดนลิงปอกหนังหัวโน่นแหละถึงจะรู้สึก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่ามีลิงสามตัว คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าอย่าให้มีครั้งที่สอง คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าลองไปเต้นยั่วแถวชายแดนดูหน่อย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าคอนเทนต์แบบนี้ไม่น่ารักควรออกมาขอโทษต่อสังคม คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าพริ้วไหวดั่งสายน้ำคอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเฮ้ยให้ภาพบรรยาย คอมเมนต์นี้กล่าวต่อว่าเนี่ยพรตรงๆก็หาว่าบูลลี่จากคลิปผมมองว่าลิงคือผู้ประสบภัยครับถ้าท่านนอนเล่นอยู่ในบ้านอยู่มีตัวอะไรก็ไม่รู้มารามาเซิร์ไม่ถูกใจก็ขอกัดหน่อยละกันใจเขาใจหรอ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าลิงมันกลัวช้าง คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าโทษสภาพนี้คือดาวงั้นกูคงได้เป็นเดือนเป็นดวงไปแล้วมั้งด่าเดี๋ยวหาว่าบูลลี่อีก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าหวังว่าตอนที่เต้น แถวนั้นคงไม่เกิดแผ่นดินไหวนะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคนอื่นที่ไปเที่ยวจะเดือดร้อน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าตามธรรมชาติลิงมันกลัวช้างแต่ช้างตัวนี้ทำไมลิงไม่กลัวห้าร้อยห้าสิบห้า คอมเมนต์นี้กล่าวว่าไม่มีสมอง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าจัง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสมองมีไหม คอมเมนต์นี้กล่าวว่าสมควรโดน คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าพอลิงกัดก็โทษลิงอีก แล้วก็ทำให้คนเกลียดลิง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าคอนเทนต์ขยะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเสียสถาบันคนอ้วนหมดทำไมคิดน้อยจัง คอนเทนต์มีเยอะแยะไปทำคอนเทนต์เก็บขยะยังจะมีประโยชน์กว่านี้นะอึดเวียกคักเนาะสูดีลิงมันบ่สวบหน้าสู่น้องงึดหลายซะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถ้าเกิดเหตุมาลิงผิดฉันถูกเสมออีกลองใช้สมองที่เหลืออยู่คิดคอนเทนต์ใหม่จะดีกว่าเข้าใจว่าอยากหารายได้จากคอนเทนต์ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าไม่รู้สึกขำกับคอนเทนต์แบบนี้ถ้าเกิดลิงคลั่งขึ้นมาแล้วไปกัดคนที่บังเอิญผ่านมาตรงนี้โดยที่เขาไม่รู้เรื่องจะทำยังไงคนดูได้ประโยชน์อะไรจากคอนเทนต์นี้หรอคะขอถามหน่อยขอเป็นหนึ่งคนที่ไม่ให้ค่าและไม่เพิ่มยอด engage ให้กับคอนเทนต์ขยะแบบนี้ค่ะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าตัวไหนลิงครับ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าระวังลิงกัดเอานะครับทำแบบนี้น่ะ